ทั้งหมดได้6ตะกร้านะครับ6แถวนะครับ ตะกร้าละ15นะครับ15กรัม15กิโลนะครับ สองตะกร้าก็30 4ตะกร้า60 60 75กิโลอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เก็บถั่วเป็นวันที่4แล้วนะครับ ถั่วของเราตอนนี้ได้46 วันนะครับ เก็บมาแล้วได้ วันนี้เป็นวันที่4นะครับ เพราะถั่วเขาออกก่อน กำหนดนะครับ ก็จะพามาดูว่า เราจะได้กี่กิโลนะครับ ดกมากๆนะครับ นี่คือถั่วที่เราเก็บ ยังไม่ได้เก็บไปใส่ตะกร้านะครับ แถวนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่ครับ แถวนี้ก็ประมาณ10กว่ากรัมเนาะ กรัมนี้ก็เป็นกิโลเลยนะครับทุกคน ที่วางไว้อย่างนี้ครับเป็นกิโลนะครับ แถวหนึ่งได้10กว่ากรัม ก็เท่ากับว่า10กว่ากรัม10แถว8แถวก็ได้80กรัมนะครับ น่าจะได้80กว่ากิโลครับ อันนี้เก็บตั้งแต่ตี 3นะครับทุกคน ลงมาเก็บตั้งแต่ตี 3นะครับ ข้างล่างก็ยังหนาอยู่เลยนะครับ นี่มีดอก ขึ้นเสมอมากๆเลยนะครับ ดอกเขาไปถึงยอดแล้วนะครับทุกคน ปกติถั่วนี่เขาจะดอกเขาจะไปตาม อายุของเขานะแต่ตอนนี้เขาไวมากนะครับ นี่ครับ ดอกขึ้นสุดถึงยอดแล้วนะครับ ถ้ายอดถึงยอดนี่นะครับ ถั่วนี่ก็ไม่เกิน15 วัน จากนี้ไปนะครับ ก็หมดนะ เพราะไปถึงนู่นแล้วนะครับ ถึงยอดแล้วนะครับ นี่มาอีกแถวหนึ่งนะครับ แถวเมื่อกี้นี่ผมนับได้13กรัมนะครับถ้าก็เสร็จ ประมาณ12กิโล13กิโลนะครับ ต่อแถวนะครับ ยาวมากๆนะครับทุกคน แล้วก็จะมาเอามาเก็บ ไปใส่ตะกร้านะครับ มาเก็บกลางคืนมันก็ยัง มี ถั่วที่มัน ฝักมัน อวบหรือมัน แก่อยู่ก็มีนะ นี่อย่างนี้นะครับ เก็บ นี่ละเราเก็บมาใส่ตะกร้าไว้นะครับ อันนี้เก็บแค่2แถวนะครับเนี่ย ตะกร้าละ15กิโล อันนี้เก็บแค่2แถวนี่ครับ นี่นะครับเก็บแค่2แถวนี่นะครับ เก็บ2แถวบนนี่นะครับ ได้3ตะกร้านะครับ3ตะกร้าก็45กิโล อันนี้อีกที่เก็บมาอีกนะครับ3แถวได้1 2 3ได้4ตะกร้าเอาอีมิวมิวมิวโอ้ยสงสัยมาอีกแล้วจอมชนนี่
มาแต่พร้อมกันละ
ตีไหนนะมาตีไหนนี่
มาตีสี่
ตี
มาตีสี่
4นะครับ อ่ะมิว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 หัวเมื่อยหรือมั้งนี่นะ
พอไหนแล้วแม่เก็บก่อน
เดี๋ยวพากลับบ้านปะ โอ้ย ฝักอวบเลยนะครับทุกคน แล้วจะเก็บไปใส่ตะกร้านะ มาลุ้นกันนะครับวันนี้ว่าจะได้100 กิโลไหมนะครับ อันนี้เก็บไปแล้ว1 2 3 4 5 6 6แถวนะครับ6แถวนะครับ แล้ว <coughs> ได้กี่ตะกร้านะครับ1 2 3 4 5 6ได้6ตะกร้านะครับผม ตะกร้าละ15 กิโลนะครับ ตะกร้าละ15 กิโล
ไหนอะ มีขิงน้อยปะ ขิง
ห่านพอดีเลยห่านท้ายพักคน อันละ ตัวที่ไหนที่ไงเพิ่นมีเบิดเลย
เฮ็ดหยังเฮ็ดต่างเฮ็ดบ่เป็น
แม่น้องแม่มันกบแม่เป็นไปเลย
กบมันยังออกตัวงูอะไรงู